ปรุงเธอเดียวจบข่าวเลย เอาไปทิ้มบ่ บ่ปรุงเธอเดียวมันแสบนะครับ ปรุงเธอเดียวกินบ่ได้เลยเอาไปทิ้มพี่น้องว่าซั่น กูคือกัน แสบๆครับปรุงเธอเดียวแสบเลยพอเลยจบข่าว ตักใส่ถ้วยไปกินเลย ปกติก็ตอยอยู่ต้นมันมาตำเลยก็ได้นะครับ กล้วยตานีเพราะ เป็นหลายเครืออยู่ ทางนี้ทางนั้นเอาถ้วยเราไปล้างอีกหน่อยดีกว่า โอ้ยสุดยอดมากเลยนะครับ ครกสากล้างเรียบร้อย เหลือถ้วย กินเสร็จค่อยล้าง เขาของต่างๆนะครับผมบ่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่เราใช้แล้วแล้วก็ต้องเก็บให้เข้าที่นะครับผม เข้าที่เข้าทาง รักษาให้ดีนะครับผม เขาจะได้อยู่กับเรานานๆ พอเราต้องการมาใช้งานมากิน มันก็ง่ายนะครับผม มันก็สะดวกต่อการหยิบ ฉวยมาใช้งาน ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็ทิ้งเลยนี่ก็ ก็ไม่ไหวนะครับผม ไปไปกินนะครับทีนี้ แซ่บปรุงเธอเดียวจบข่าวเลยแซ่บแซ่บ เปรี้ยว นัว เผ็ด หวานกลมกล่อมแซ่บนะครับวันนี้